เพิ่นว่าฟ้าฮ้องจึงอย่าฟ้าว่าฝนตกตกลงมาพ่อพ่อตกไปพ่อบ้านนั่นเมฆเป็นเงาก็เลยแจ้งฝนตกไปคนละแห่งวันหนึ่งตกวันหนึ่งแรงสั่งคือฟ้าบ่ทอกันสวัสดีพี่น้องทางช่องยายจื้น ลำเพลิน Official มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศวันนี้อยู่ที่วัดบางละมุงนะจ๊ะนะจ๊ะเออ เบิ้งที่ละพี่น้องได้เวลาอยู่ประมาณ บ่ายสี่โมง นอนกำลังหลับเบิ่งสภาพมองแขนเปไม่ใช่จืนเออฝนตกห้ำเจ็บของกะสิบ่ทัน รถจอดอยู่นี่ฝนผาลงมา นอนบ่หลับ เก็บสิ่งเก็บของแล้วก็เลยว่าฝนตกแล้วเอาครับเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งจะเข้าก็น่าว่าสัตว์ว่า เออต่างคนกับต่างนอนกำลังหลับกำลังนอนอยู่พี่น้องเอ้ยเอาไปเอามานั่งก็จอแก่ๆนั่ง <laughs> ลบฟ้าลบฝน <laughs> ปลาแล้วมันสิเป็นคือจังเบา มันสิเป็นคือจังว่า เออ งานนี้งานที่ห้าที่หก มือแรก ไปอันตั้งได้ที่ทำต้นกล้วย เออไฟกะบ่ออก เครื่องเสียงกะตัดตัดขาดขาดให้หาย มือที่สองล่องลงมา เออหลังจากนั้นมาปั๊บ อยู่อัศวินบอก อยู่อัศวินตำรวจก็มาสั่ง เออตำรวจมาสั่งบ่ให้เปิดเครื่องเสียง เออมือที่สามต่อมากับฝนตกตอนตั้งเวที อืมมือที่สี่มือขึ้นนี่ก็สั่งปิดโดยฟ้าแลบ ห้าทุ่มให้หยุดมิดบ่ให้ตียิง งานที่ห้า บ่ รถติดลมพร้อมกับตำรวจสั่งปิด สายฟ้าแลบ มือนี้งานที่หก ฝนตกอย่างแห้งพี่น้องถ้าจัดจัดถ้าจัดเปียกเพียงในมือแรกจะได้ตีวะ
เอาผ้ากลางสายฝนนะครับเป็นห้อนไร
ตีเลยมันว่าตีคือเขา
แม่นครับ ครับ
นี่คนผู้นี้เกิดมาตีอย่างเดียว
ตีแบบตีแบบไม่ได้เสียเงินครับพี่ใกล้ๆ
โอ้ย โอ้ยนี่ตียังนี่
ตีกลองครับ
โอ้ยว่ามันตียัง อ้าวพี่น้อง นี่ละ ฝนตกค่ำ
ตอนนี้คนที่ทำงานนะ
ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้อง ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร พอเห็นว่าได้ครับบักแตงโง่ครับบักแตงโง่ บักแตงโง่ครับ บักแตงโง่ครับบักแตงโง่ โอ้ยอย่ามาสัตว์อย่าขี่อย่ามาโสดลวดเด้อ ไอ้จังก็โอ้ย เขาอยากมันสุ่มคือจังวะ
ตัวมันเจ้าว่าอยาก
อีหยังอ่ะ คนบ่
นี่หนัง
คนบ่คนบ่ได้เปิดสัญญาณ
พอพอจะบอกฟัง
ป่า
นี่หนังบริษัทบริษัทมิวพิชัยภาพยนตร์มาฉาย
เออเออ
ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงมิวพิชัยไม่เคยหวั่น ว่า คนตกสายจ้าจากคนนี้จากมวยเลี้ยนเขาใจสาราวัด ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฟ้าตึงมาเดียวทีนี้แต่เสียงคนโตเซ่ไม่น้อยรอนอนนอนเจ็ดบาทเจ็ดดอก วันวันที่แรกมันวันที่แรกมันปากการใช่ไหมฝนฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงมิวพิชัยไม่เคยหวั่น
เออ
ว่าเดือดตึงประเดี๋ยวทีนี้แต่เสียงเปิดเต้นไว้เจอนอนนอนนอนเจ็ดดอกเจ็ดดอก
เออ เป็นไดเป็นได แซ่บบ่หวานบ่ โอ้
จอยกินไปหมดแล้วเนี่ย น้ำท่วมแก่เลยท่วมแก่แก่เลยเนี่ย
อืม
โอ้ยน้ำมันที่ว่าไหลไปมันมันคุมไหลไปขนาดนั้นเพราะ คือลูกผิวอะไรนั่นนี่เนาะ
อืม เขาเจ้าเอาทั้งทั้งเครื่องแหงทั้งใจแหง
เฮ้ยโทษที่แม่
ครับ
มันคือเขียวลิ้นเนี่ย เขียวเลี้ยงเส้น
เขาทั้งใจแหงนะ
เออคือกันก็อยู่คน
น้ำไหลเขาด้วยน้ำไหล
ไหลน้ำพังนี่น้ำไม่เปิด มันมาบอกของข้าเลยมันจะพังนี่
มาแล้วครับสึนามินะครับสึนามิ สึนามินะครับ เออว่าไม่ได้อยู่ดีว่าไม่ได้ครับสึนามินะครับ อ้าว สึนามิสึนามิ ใครอยู่ใครอยู่หมองนี่เป็นพักนี่หมองนี่เป็นพักบ่ขึ้นบ่ขึ้น เออ หลบฝนพี่น้อง หลบฝนหลบฝน เขาขี่ก็ได้เลยนะเฮามาแล้ว อืม ไปเปลี่ยนเจ้าไปอยู่ใส่ตารางนี่ได้ล่ะเขาเจ้า มีชื่อกันมาแจ้งแต่ว่าเขาต้องเตรียม เอามาเอาไว้ก่อน อืม
เส้นมากลางเส้นกลางเส้นให้ด้วย
เออ
ถามว่าหลอกก็ได้
นั่น โอ้ยฝนตกห้ามพี่น้องฝนตกห้าม ไหลเข้ามาโอ้ย เปียกเบิด อ้าว เพิ่งแดดมาเนี่ย ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังตัวนี้ โอ้ยเอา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 เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้ามานั่นเกินล่อ ครับผม มานั่นเกินล่อมานั่นเกินล่อเดี๋ยวก็เศร้า ครับ
แต่เมื่อกี้ผมพักที่บ้าน
ยังยังว่าจะได้เอาขึ้นอยู่พี่น้อง ยังว่าจะได้เอาขึ้น
ประมาณสามสิบกิโลนะครับ
ยังว่าจะได้เอาขึ้น ฟืนไฟก็ยังขึ้นบ่ทันแล้วฝนตกห้ามก่อน เดี๋ยวเนาะ แม่ค้าแม่ขาย <laughs> ข่าวหลายคนตรงคำก็มันกล้วยหน่อย พากันลบอยู่สิล่ะพี่น้อง ดีแต่มี โล่งเก็บไม้ ทางวัดคนนี้ให้ลบคนกระสันละโอ้ยขึ้นหน้ารถ ดีอยู่พี่น้องนี่มองลบฝน เอา ใครอยู่ ที่ตกช่วงสี่โมงแรง แดดออกแล้วบ้าน ระมัดระวังแล้วบายกับการแสดง นักดนตรีที่อันตรายเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่ไฟเออน้ำขังน้ำหงอยู่น้ำเชิงเวที ต้องเป่าปากเป่าให้มันแห้งซะก่อนจังเสียบปลั๊กได้ถ้าสั่นช็อตได้ง่ายๆครับอันตรายหากินน้ำ น้ำน้ำไฟ มองสภาพบรรยากาศแต่ว่าแดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้วแดดออกแล้ว แห้งลำบากแห้งเติมลำบากอีก นี่แหละส่วนสิได้เงินส่วนสิได้ ท่องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวส่วนสิได้เงินไป มันลำบากก็พี่น้องเป็นหมอลำ แต่ว่าก็ดีแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง แฟนคลับผู้มีน้ำใจผู้เพิ่น ให้มาไล่ ให้ติบนาห้านจังซี่เขาได้ใส่ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เตยซ้ำฝนตกห้ำติบ่แม่นเด้เพิ่นว่าเมื่อคืนบ่ได้เตยย้อน อ่าสั่งปิดอย่างฟ้าแลบ ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ภายในวินาทีนี้เป็นต้นไป ต้องหยุดเขาเอิ้นว่าสั่งเลิก แบบฟ้าแลบ บัดนี้เฮากะ มื้อนี้มาอยู่ทั้งวัดบางละมุงเป็นงานประจำปี ทางวัดบางละมุงจังหวัดชลบุรีเฮา ฝนตกห่ำพี่น้อง อ่ะสู้ๆทุกคนสู้ๆไหนๆมันได้มาลงเรือลำเดียวกันแล้วไหนๆมันได้มาสายอาชีพนี้แล้ว เขาต้องสู้พี่น้องบ่ต้องไปคิดหยังหลายถือว่าเป็นงานของเฮา กัน บ่ได้มาเฮ็ดจังซี่จะสิไปอยู่จังได เออ ตัดอ้อยก็บ่เป็น กรีดยางก็บ่ถนัด ขุดไม้ไง่ค้อนก็บ่เป็นจำเป็นต้องมาสายนี้ก็ต้องได้สู้ เอาเฮ็ดจังไดล่ะ เศร้าก็เศร้ายาก มาก็มาลำบากแบบนี้ล่ะพี่น้องอดเอาสู้เอาทนเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกสายทุกคนละบ่ว่าสิเป็นทั้งประเทศไทยแน่ทั้งต่างประเทศแน่ให้กำลังแรงใจมา ให้พี่น้อง ได้ติดตามได้เบิ่งเอาภาพเด็ดๆภาพมันๆหรือว่าภาพคลอแคแลอ้อยแงะภาพที่พี่น้องอยากเห็น ผู้อยู่ในตึกในคอนโดผู้นอนห้องแอร์ เบิ่งความลำบากของทีมงานเด้อพี่น้องเบิ่งความลำบากของแต่ละผู้แต่ละคน ความลำบากของหมอลำโดยเฉพาะ ที่ไอ้เจือนว่าสิล่าว่าสิเศร้าแล้วล่ะเฮ็ดจังไดได้ มันได้มาแล้วก็สู้อีกจักรอบเบิ่งมันสิฮอดใจนั่นพี่น้องอย่าสิเฝ้าพิจารณาอย่าเฝ้าตัดสิน หรือว่าอย่าเจือนกับบ่ทันได้ตัดสิน คันเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ก็หันใจง่ายไว้ <laughs> เออพี่น้องหลายพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อฝนตกค่ำฝนตกค่ำ ลบฟ้าลบฝนแต่ว่าแดดออกเด้ เออพูดอะแดดออกแดดจ้ำจ้ำแดดออกพูดอะ แดดออกฝนก็ตกอยู่ ท่ามกลางสายฝน พูดอะโอ้ เสียงฝนถือสังกะสีพี่น้องฟังเบิ่งเอา ตกแห้งบ่แห้ง เอาภาพให้นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งเอาภาพนี่ให้พี่น้องได้เห็น นี่ละ คือ หมอลำแล้วนี่ ใส่เวทีเป็นได โอ้ น้ำหง เบิ่งพี่น้อง ใส่เวทีกับน้ำหงโบ้ยอยู่ได้บ่ล่ะ เฮ้อ คนน่ะง่อยน้ำเหล็ก
ว่ามันนกเหรอ
ง่อยน้ำเหล็กพระเจ้า เอ้ย ขั้วกับเปียก พี่น้องเอ้ย สภาพพี่น้อง เบิ่งทั้งขั้วพี่น้องเบิ่งทั้งขั้ว อืม โอ้น้ำน้ำแกงคือน้ำฝนล่ะคือเครื่องมอนั่นน่ะ ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำแกงคือน้ำฝน
เอาแต่มันจางมันบ่นัวกับแสดงว่าน้ำ
โอ้ประเทศนัวแล้วเอาไปกินเบิ้งค่ะมันจางก็แสดงว่าน้ำฝนเนาะ
แม่เฮ็ดไปแซ่บเลย
เออเอา เพราะว่าแกงปลาใส่อันโอ้แกงปลากระป๋องใส่เส้นนี่ต้อง ใช้น้ำหลายๆล่ะเพื่อเส้นผุ เส้นมันผุเส้นมันอืดขึ้นมากอะเต็มหม้อพอดีพี่น้องคนมันหลาย โอ้เอาเอากินพี่น้องขันย่ามหิวแกกิน ห่วยคือมีผู้ใดเอาโคกเขาห่มเนี่ย การตำบุหุงคือว่าพงใช้ตาดิ แกง เส้นใส่ปลากระป๋องกับแกงปลากระป๋องใส่เส้นนี่บ่คือกันเด้
จ้า
เอาตักก่อนได้ก่อนเด้อเส้นกับตอนเด้อ เส้นกับตอนตักก่อนได้ก่อน มาทีหลังเหลือแต่น้ำ
ติดยากยากพี่น้อง
มามาทีหลังเหลือแต่น้ำฝนเด้อ
เอากินบอปลามาแม่ นี่อยู่นี่เด้อนี่
เออ
จ้าจ้า
เออว่าจังเอากิน
ตำบะฮุงตำบะฮุง อ่า มื้อนี้อาหารทั้งทีมงานกันแกงปลากระป๋องใส่เส้นเด้อพี่น้องเด้อ อาหารถือปากไม่ยังจืนอยู่นี่เพราะว่า เนี่ยแถวบ่มีบ่ได้ยำ
เรียนเลย
ถือต้องเลยล่ะโอ้ยสิมาตักไปจักจานจักถ้วยอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีสันเบิ่งตาตาแล้ว เออ เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนจะมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าค่อยติดตามชมไปเรื่อยๆสิหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาให้เป็นกำลังแรงใจกับแม่ยายจืนเด้อ ก่อนจากกันมื้อนี้เสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันนะครับวันนี้เสนอคำว่าหัวหัวพี่น้อง หัวคือหยัง หัวคือหยัง พี่น้องจ๋าสังเกตเบื้องหลังคาคันมีหูโซจังซี่ ฝนตกมามักสิหัว เขาเอิ้นว่าหัวพี่น้องมันหัวเด้อเออระวังมันหัว หายังมาปิดหูไว้นี่ ที่มีรูเมื่อถูกน้ำฝนมันจะหยดลงมาตรงรูนี้ภาษาอีสานเอิ้นว่าหัวพี่น้องเอา ขอบบุญขอบคุณผู้มาชมขอบบุญขอบคุณผู้เขาติดตาม ขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องให้การสนับสนุนขอบบุญขอบคุณพี่น้องให้การต้อนรับยายจื้น ดอทคอม หรือพี่น้องรู้จักกันในนามยายจื้นเพชรบ้านแพงหรือในช่องยายจื้นลำเพลิน Official ได้พี่น้องเด้อ อ่ะ โชคดีมีความสุขพบพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า